เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ขอพระอันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย สวัสดีคุณพ่อตามโยเจ้าอาวาสวัดซิสเตอร์ และพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ เป็นโอกาสหนึ่งที่ผมได้มาถวายมิสซา แรกที่วัดแห่งนี้ ก็เป็นการที่มาแบ่งปันพระพร ความเชื่อที่ผมมี โดยเฉพาะในวันนี้พวกเราได้ฉลองนักบุญยากอบอัครสาวกก็ขอให้ชีวิตของท่านนักบุญยากอบนั้น ได้เป็นแบบอย่างสำหรับ ความสุภาพของตนในชีวิตของเรา โดยเฉพาะในการเป็นคริสตชนที่จะติดตามพระเยซูเจ้า ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดร
ดังนั้นความตายกำลังทำงานอยู่ในเรา แต่ชีวิตกำลังทำงานอยู่ในท่าน มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ข้าพเจ้าได้เชื่อ จึงได้พูด เรามีจิตวิญญาณแห่งความเชื่อเดียวกันนี้ เราเชื่อ เราจึงพูด เพราะรู้ว่าพระองค์ทรงบันดาลให้พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพทรงบันดาลให้เรากลับคืนชีพพร้อมกับพระเยซูเจ้าด้วย
พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมคุณพ่อเบเนดิกต์ธวัชชัยกระแสสิงห์ ก็บวชเดือนนี้ก็ครบ1 เดือนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ทำมิสซา ไปทำมิสซาแรกในที่ต่างๆนะครับที่ผมเคยทำงานแล้วก็ มีคนเชิญมาบ้างนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่บวชเสร็จก็ได้รับเชิญจากคุณพ่อ ผมได้รับจดหมายจากคุณพ่อธรรมโยนะครับในชีวิตของผมเองก็มีเส้นทางกระแสเด้งที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องนะครับสมัยผมที่เป็น เด็กนักเรียนที่โรงเรียนเลเซนยอร์แซฟสกลนครนะครับ ตอนนั้นก็อยู่ป.1 นะครับก็ ในโรงเรียนคาทอลิกของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ร่วมพิธีมิสซา เป็นประจำในทุกๆต้นเดือนในโอกาสสำคัญ เส้นทางการสำเร็จผมก็เริ่มจากที่ สมัยนั้นเป็นพระคุณเจ้าคายลอเรนซ์คายแสงทองก่อน พระคุณเจ้าเนี่ยก็ทำมิสาก็ผมก็ มีความใฝ่ฝันว่า สักวันหนึ่งผมอยากเป็นเหมือนพระคุณเจ้าลอเรนซ์คายที่มาทำมิสาแล้วก็มาเทศสอนเด็กเยอะๆผมก็มีความใฝ่ฝัน อยากเป็นพระสงฆ์นะครับ ในช่วงเวลา4 ปีของผมที่หลังที่เรียนเทวจบ เรื่องความสุภาพถ่อมตนของผมมากเลยนะครับ ผมก็เหมือนแต่ก่อนก็เป็นคนอาจจะบอกว่าตัวเองเป็นพี่หญิงจอมหอนะครับไม่ค่อยฟังคนเนี่ย ดื้อรั้นนะครับในเวลา4 ปีเนี่ยก็ทำให้ความดื้อความไม่สุภาพต่างๆที่ผมมีในชีวิต ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันนี้ได้มาเป็นพระสงฆ์ สิ่งหนึ่งที่พิเศษที่ได้รับการเลือกจากพระเยซูเจ้านั่นก็คือให้เรานั้นเป็นคนที่มีความสุภาพในชีวิตให้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ที่เราฉลองนักบุญ ยากรอัครสาวก เราจะเห็นว่าแม่ไปขอพระเยซูเจ้าเลยว่าขอให้ลูกดิฉันทั้งสองนั่นก็แสดงว่า แม่ของนักบุญยากรนั้น ได้แสวงหาความประสบความสำเร็จในชีวิตที่คนทั่วไปในสังคมโลกที่บอกว่าต้องพึ่งพาตัวเองต้องมีความ โดดเด่นแล้วมีการยอมรับจากสังคมเป็นอย่างมาก ฉะนั้นถ้าพี่น้องลองคิดในตัวคุณเองในแต่ละครั้งที่เรามาคิดดูกับเรื่องความสุภาพของตนเนี่ย บางครั้งมันเป็นเรื่องของการที่เราคิดถึงตัวเองไม่น้อยเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวของพี่น้อง ขอให้พี่น้องนั้นได้พิจารณาตัวเองว่า ความสุภาพของตนในชีวิตของเราเนี่ยเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง ยิ่งพี่น้องสุภาพให้มากได้รับการยอมรับจากสังคมนั้นมากแม้กระทั่งแม่พระในวัดของเราแม่พระก็เป็นคนหนึ่งที่ยอมให้แผนการของพระผู้เป็นเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราโดยเฉพาะแผนการที่ยอมรับเป็นแม่พระพุทธ ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากในชีวิตของแม่พระ ฉะนั้นความอ่อนน้อมของแม่พระก็เช่นเดียวกันเป็นเครื่องหมายที่ ไม่ใช่ความอ่อนแอครับพี่น้องแต่เป็นเรื่องของความเชื่อที่เราจะต้องมีในพระเยซูเจ้าให้มากโดยเฉพาะคริสตชนของเรานั้น เราจะต้องให้พระนำหน้าชีวิตของพวกเรา ผมก็อยากให้พี่น้องได้ลองตั้งใจว่าแต่ละวันเนี่ยให้เราคิดถึงพระก่อนอันดับแรกนะครับก็ขอให้เราได้ขอบคุณพระนะครับสัก1 นาทีขอบคุณสำหรับชีวิตของเราที่ได้มีลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นในการเตรียมตัววันนี้ก็ขอให้พระคุณเจ้านั้นได้นำทางพี่น้องนะครับได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนในชีวิตให้มากและเราก็ขอให้พระคุณเจ้านั้นได้นำทางชีวิตพี่น้อง ด้วยความรักและเมตตา จากพระองค์อยู่เสมอ ให้เราภาวนาเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันของราชอาณาจักรของชุมชนแห่งความเชื่อของเรา
เพื่อบรรดาคริสตชนทุกคน ขอให้พวกเขาใจกว้างในการแบ่งปันสิ่งต่างๆ ที่มีให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ขัดสน ให้เรามอง โปรดสดับคำของพระเจ้า
รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
บทเพลงอุทิศพระเจ้า สีฉลองวัดหน้า 6
พระเจ้าข้าพเจ้าทรงประทานสวัสดิภาพและความดีข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวใจข้าพเจ้าก็จะ
เชิญขับร้องบทเพลงสุขใจเมื่อใกล้พระองค์ ในบทเพลงฉลองวัดหน้า 6
จงก้มศีรษะเพื่อรับพรจากพระเจ้า พระบิดาโปรดให้ท่านทั้งหลายฉลองนักบุญยากอบอัครสาวก ขอพระองค์ประทานพระพรแก่ท่าน พิทักษ์รักษาท่าน และบันดาลให้ท่านมีสันติตลอดไป พระคริสตเจ้าทรงสำแดงพระอานุภาพแห่งการกลับคืนชีพ ของพระองค์ในชีวิตของนักบุญยากอบอัครสาวก ขอพระองค์โปรดให้ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงพระวรสารของพระองค์ตลอดไปเถิด พระจิตเจ้าทรงบันดาลให้คุณยากอบอัครสาวกเป็นแบบอย่างการรับใช้เพื่อนพี่น้อง ขอพระองค์โปรดให้ท่านทั้งหลายได้ส่งเสริมเอกภาพแห่งความเชื่อและความรักในพระศาสนจักรของพระองค์เถิด ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ค่ะรวมถึงคณะครูโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมด้วยนะคะที่ร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ขอตัวแทนคุณครูโรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนมมอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีแด่คุณพ่อค่ะ
เรานะคะชาวลูกวัดแม่พระอุปถัมภ์พนมนะคะมีความยินดีอย่างยิ่งที่คุณพ่อใหม่นะคะซึ่งพวกเราเนี่ยรู้กันดีว่าคุณพ่อที่บวชใหม่เนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณพ่อก็ได้มาแบ่งปันและสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับงานของวัดของเรานะคะและยังบ่งบอกให้เรารู้ว่า เราทุกคนจะต้องเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองแล้วก็แบ่งเวลาสักเล็กน้อยนึกถึงพระเจ้าแล้วพระองค์ก็จะประทานพระประทานให้กับพวกเราในโอกาสนี้นะคะ เรานะคะในฐานะ ลูกศิษย์ลูกวัดของแม่พระอุปถัมภ์นะคะก็มีความยินดีและก็ร่วมยินดีกับคุณพ่อนะคะที่ได้มาเป็นพระสงฆ์ใน พระคริสตเจ้าแล้วก็ขอเสียงปรบมือนะคะขอบคุณคุณพ่อและก็ยินดีกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเชิญตัวแทนนะคะเด็กหญิงสุลลิตาสารนันท์นะคะน้องขนมปังนะคะได้มอบที่ระลึกให้กับคุณพ่อนะคะแล้วก็ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
นะครับก็ขอบคุณคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดนะครับแล้วก็คุณพ่อโจนะครับที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับ ที่จริงวันนี้ผมก็ตื่นเต้นนะครับทุกครั้งที่ทำมิสซาทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะก็ ตื่นเต้นเยอะจนเหงื่อชุ่มเลยนะครับร้อนด้วยนะครับทุกครั้งที่ทำมิสซาก็ตื่นเต้นก็ยินดีนะครับที่ได้มาวัดนี้นะครับ ผมก็เคยมาบ้างแต่ว่าเรามาตอนนั้นมาเข้าเงียบกับคุณพ่อ เอาไปนะครับ ก็ผ่านเพราะว่าผมถูกสิทธิ์ติดต้องผ่านเส้นทางนี้บ่อยมากนั่งรถ ก็เห็นวัดหลังนี้ทุกครั้งนะครับ ก็ดีใจนะครับที่พี่น้องมานะครับ รู้สึกว่าจะดึกก็ยังมานะครับ แต่ว่า ก็ให้โอกาสให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้มารวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะครับ ก็ผมก็ดีใจ ก็การบวชเป็นพระสงฆ์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็เส้นทางก็ยาวไกล พอบวชเป็นพระสงฆ์แล้วก็ยังมีสิ่งต่างๆที่ต้องผ่านไปก็ขอคำภาวนาจากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เดือนกันยาผมก็จะเข้าหน้าที่ใหม่นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในความลับนะแต่เรื่องยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ขอให้พระเป็นเจ้าได้นำพาชีวิต ผมและก็ชีวิตพี่น้องทุกท่านขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณครับ
สองนะคะ
เรามีสุขใจ สุขในพระรักพระเจ้า ประทานพรของพระองค์ช่วยเรา เข้าใจในพระวจา ไปและเป็นพยาน กล้าหาญอุทิศชีวา ดังตามความรักพระบิดา ได้ค้นพบพระทัย ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งในแนวทางพระ โปรดทรงความรัก ประทานน้ำพระทัย เราเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวด้วยพระทัย ตราบตายพระโลก ชีวันในพระองค์ เราเป็นพี่น้อง เรายอมรักสนอง หนึ่งเดียวในพระคริสต์องค์ เราสวรรค์นิรันดร ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งในแนวทางพระ โปรดทรงความรัก เพื่อนำพาพระทัย ถ่ายกับพ่อใหม่เลย